แล้วกูนี่ไม่รู้มันเป็นโรคส้นตีนอะไรเจ็บไม่จำขอซ้ำอีกทีจริงๆแต่กูบอกเลยว่าเจ็บครั้งนี้กูจะจำมึงไปอีกนานไอ้โคไอ้เบือกมันจะเล่นกูหนักให้ได้ไอ้เหี้ยกูกดไปกี่ทีก็ไม่เคยจะได้ แต่ดอกนี้แหละกูบอกเลย 3,000 สุดท้ายสำหรับมึงกับกูเพราะฉะนั้น ใส่เลยแล้วกันเหี้ยนักหนาจัดกูนักหนาโอ้โหเหี้ย แม่งยังไม่มีโอ้โห standard ทางหน้า yes แม่นี่มันจะทีที่ จะครึ่งทางอยู่แล้วนะไอ้เหี้ย โอ้ shit โอ้โหไอ้เหี้ย ช่างแม่งไอ้เหี้ยขออีกที โอ้ shit motherfucker ไอ้เหี้ยแม่งเล่นกูหนักจัด โอ้โห ไอ้สัส อีกทีหนึ่งเถอะว่าไอ้เหี้ย อาเดโน กูขอละไอ้เหี้ย กูเจ็บมาพอละ บาโจไอ้ขู่ไอ้เยสแม่ มากูตายด้านตายความรู้สึกละหัวใจกูชินชาละมึง มาตอนไหนก็มา โอ้ ตอนแรกกูว่ากูตายด้านแล้วนะ แต่อันนี้กูเจ็บสุดละไอ้เหี้ยมึงรู้ด้วยว่ากูอยากได้ตัวไหน ใช่เลยแบบนี้แหละ ฟินจาใช่เลย แบบนี้แหละใช่เลยไอ้เหี้ยมาดิไอ้เหี้ยกูไม่มีอะไรจะเสียแล้วไอ้สัตว์สุดบอกเท่านั้น เหี้ยกวนตีนกูนัก สวย เหี้ย ตัวสุดท้ายแล้วมั้งนะกูว่ามาดิตัวสุดท้ายกูขอแบบเน้นๆหน่อยดิเน้นๆใส่กูสักทีสิวะ โอ้ยเหี้ยกูคิดว่าแจ๋วไอ้สัตว์แม่งเหี้ยเหลือไว้ให้แม่เหมือน7ตัวนะไอ้ขวดชอก